Ze-Oil น้ำมันสกัดเย็นที่มีส่วนประกอบจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม้อน และน้ำมันรำข้าว จากปกติขวดละ 960 บาท พิเศษสุดซื้อ 2 ขวดแถมอีก 1 ขวดทันที สั่งซื้อที่เบอร์ 02-891-5444 082-444-2211 จัดจำหน่ายโดยคลินิกไทยไบโอการแพทย์แผนไทย สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 083-644-2211 หรืออีเมล thaibioclinic@hotmail.com
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนนะคะ แน่นอนค่ะว่ามาพร้อมกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมยิ่งดูรายการเราจะยิ่งสุขภาพดีนะคะ
มีเคล็ดลับดีๆมาบอกตลอดครับผม
ใช่แล้วค่ะนะคะ แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าสิ่งแวดล้อมที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วยแล้วก็เป็นโรคภัยต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะคะ
โรคหัวใจเบาหวานความดันโรคไตโรคตับ
โอ้โห ค่ะ
มาหมดเลย
มาหมดเลยนะคะถึงแม้ว่าอายุยังไม่มากจะเห็นว่าคนในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะป่วยเร็วนะคะ
นะฮะ เป็นกันเยอะเป็นกันเยอะนะครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหนักนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอทานอาหารที่อาจจะไม่มีคุณค่าทางสารอาหารที่ครบถ้วนเพียงพอนะคะก็เลยทำให้เกิดโรคเหล่านี้ขึ้นแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคนในยุคปัจจุบันนี้โดยเฉพาะเด็กๆวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ยแหมก็จะสังสรรค์กันแล้วล่ะนะคะ
อืมครับผม ครับ ครับผม ครับ ปาร์ตี้กันทุกวันเลยนะครับ
มีทางเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะมีทางเรื่องของการสูบบุหรี่ด้วย
ทานสุราดื่มเหล้ากัน
โอ้โหยิ่งทำลายสุขภาพนะคะก็เป็นที่มาของหลากหลายโรคเลย
นะครับ นะครับครับผมแล้ววันนี้ก็มีครับเคสนะครับผู้ป่วยนะฮะเป็นโรคตับแข็งมาแชร์ประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
บอกเคล็ดลับดีๆครับผม
ค่ะ
ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันครับผม
ค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะเราก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญในด้านโภชนาการนะคะและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมันสกัดเย็นด้วยค่ะเราไปต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านกันก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้ง 3ท่านนะคะท่านแรกนี่เลยค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการนะคะและน้ำมันสกัดเย็นอย่างที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเลยพี่รุธนั่นเองนะคะท่านของสองท่านนี้วันนี้ก็จะได้มาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะพี่โชคกับพี่ละม่อมนะคะ
ใช่ครับ ครับพี่โชคกับพี่ละม่อม
ใช่ค่ะแล้วค่ะก่อนอื่นให้ทางพี่โชค บอกถึงอาการของโรคสักนิดหนึ่งสิ่งที่เราเป็นก็คือโรคตับแข็งถูกไหมคะพี่โชคเป็นผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องของโรคนี้เลย นะคะ
เป็นไงบ้างครับโรคนี้
อ๋อ
ครั้งแรกนะครับที่มันได้เป็นขึ้นมาเนี่ยเพราะผมดื่มแต่ก่อนดื่มเหล้าเยอะ
ค่ะ
ครับ
อืม
สังสรรค์กับเพื่อนตลอดระยะเวลาช่วง
ครับ
ที่เวลาเลิกงานแล้วครับ
ค่ะ
เวลาเลิกงานแล้วเนี่ยตั้งแต่5
อืม
โมง
ครับ
ไปยัน4 ทุ่ม
อืม
อืม
แล้วก็ ปกติ มันไม่ได้อยู่ บ้านเดียวกับแฟนด้วย
ครับ
ค่ะ
แยกกันอยู่
อืม
แล้วก็ พอกินเหล้าเสร็จ ไม่ได้กินกับข้าวไม่ได้มีอะไร
อืม
ก็คือนอนเลยหลับเลย
อื
โอ้โห
ม
แล้วก็ใช้เวลาอยู่ในลักษณะนี้ก็ปีกว่า
ครับ
ค่ะ
ปีกว่าก็ มัน อาการมันก็เริ่มออกครับ
ครับ
ค่ะ
เริ่มออกก็ครั้งแรกที่เริ่มเป็นที่เริ่มนี่เลยก็คือ เป็น อ้วกออกมาเป็นเลือดก่อน
อาเจียนออกมาเป็นเลือดเลย
อืม
ครับ
นะฮะ
ครั้งแรกเลย
ครับผม
ค่ะ
ครั้งแรกก็ ถือว่า เริ่มสงสัยก็นั่นแหละพอนี่เสร็จก็สลบ มาฟื้นอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว
อืม
อืมและณวันที่ทางพี่โชคเนี่ยนะคะอ้วกหรือว่าอาเจียนออกมาเป็นเลือดแล้วก็หมดสติไปไปรู้ตัวอีกทีที่โรงพยาบาลตอนนั้นพี่ละม่อมอยู่ด้วยในเหตุการณ์ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะไม่อยู่กรุงเทพค่ะ
อันนี้ไปเกิด
อ๋อ
เราแยกกันอยู่
เหตุเกิดที่พัทลุงนะครับ
ค่ะ
อืมแล้วพอทราบข่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้ว
ก็
ตกใจตกใจนะครับ
ตกใจ อืม
Ze-Oil น้ำมันสกัดเย็นที่มีส่วนประกอบจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม้อน และน้ำมันรำข้าว จากปกติขวดละ 960 บาท พิเศษสุดซื้อ 2 ขวดแถมอีก 1 ขวดทันที สั่งซื้อที่เบอร์ 02-891-5444 082-444-2211 จัดจำหน่ายโดยคลินิกไทยไบโอการแพทย์แผนไทย สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 083-644-2211 หรืออีเมล thaibioclinic@hotmail.com
ทีนี้ก็คือพี่ก็คือตอนนั้นแยกทางกันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่โชคก็อยู่ที่พัทลุงแล้วก็พี่ละม่อมก็ ทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น
ก็ตอนนั้นขายข้าวแกง
ขายข้าวแกงอยู่นะครับ
อยู่ที่กรุงเทพนะคะ
นะครับ
ค่ะพี่โชคค่ะวันที่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็บอกว่ามารู้ตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยก็มาลืมตาอยู่ใน
โรงพยาบาล
ห้ องที่เรานอนป่วยอยู่ ตอนนั้นนี่คือทราบหรือยังคะว่าเราเป็นอะไรเรา
ยังครับ
ตื่นขึ้นมาเจอใครอะไรยังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้ทราบว่า
อืม
เป็นโรคตับนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ก่อนนึกว่าคง ลำไส้มากกว่าอาหารเป็นพิษลำไส้
เป็นพิษ อ่าฮะ ครับ
อืม
ก็แต่ใต้เขาจะคิดว่าอาจจะโดนพวกยาสั่งอะไรอย่างนี้แหละครับ
อื
อืม
มครับ
กิน เวลาเราไปกินอะไรกันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็พอได้3 วันได้ประมาณ3 วันเนี่ย น้องชายก็บอกว่าเป็นโรคตับแข็ง
อืม
หมอก็บอ
หมอก็วินิจฉัยมาแล้ว
ค่ะ
กแล้วบอกว่าตับแข็งต่อไปก็ทำกินอะไรไม่ได้ตับ
มีใบ
มันจะเสียไปข้างหนึ่ง
อืม
อืมครับผม
เขาบอก
ก็คือตอนนี้ตับแข็งไปข้างหนึ่งใช่ไหม
หมอ ข้างหนึ่งครับ
ซึ่งคุณหมอพอวินิจฉัยแล้วบอกว่าเป็นโรคตับแข็ง คุณหมอใช้วิธีการในการรักษายังไงให้กับพี่โชคคะ
ที่ พัทลุงอะครับ
ค่ะ
ที่พัทลุงนี่หมอก็ให้ยามาผมอยู่โรงพยาบาลประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับ
อืม
แล้วก็ หมอให้กลับบ้าน
ค่ะ
บอกว่าให้ไปกินยาอยู่ที่บ้าน
ครับ
อืม
นะครับ แล้ว
คือหมอบอกให้จ่ายยาไปกินยาพักผ่อนอยู่ที่
ค่ะ
ครับ
บ้านเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็ให้งดเหล้าอะไรเงี้ยค่ะ
ให้งดเหล้า
อืม
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าตอนช่วงที่รับประทานยาจากที่คุณหมอให้มาจากโรงพยาบาลเนี่ย
เป็นไง
อาการเราดีขึ้นไหมหรือว่าพฤติกรรมการดื่มของเราเนี่ยยังคงเป็นอยู่หรือเปล่า
พี่เขา
อืม
ช่
<laughs> ยัง
ค่ะ
วงนั้น
ทานเหมือนเดิม
มันก็พอเริ่มฟื้นขึ้นมา ก็คือกินยาไป หยุดไปช่วงนั้นก็หยุดไปหลายเดือนเหมือนกันนะหยุดไม่ได้ทานไม่อะไร
ค่ะ โอ้โหแล้วอย่างนี้พออาการดีขึ้นนะคะรักษาตัวสักระยะหนึ่งพอรู้สึกดีแล้วก็กลับมาทานอีกอาการมันไม่ยิ่งทรุดหนักหรือว่าอาการไม่กำเริบขึ้นมาเหรอคะพี่โชคคะ
ครับ
ช่วงนั้นก็อาการมันก็พอ เริ่มกินมันก็ ทรุดหนักอะครับทีหลังทรุดหนักมัน
โอ้โห
เดินก็ไม่ได้เดินก็ไม่ค่อยไหว
อืม
อืม
แรงก็ไม่มี
ค่ะ
คือในลักษณะจะไปทำงานก็ไม่ได้
แล้วพอทรุดหนักอย่างที่ว่านี่คือกลับเข้าไปปรึกษาทางโรงพยาบาลอีกไหมคะ
ค่ะก็
กลับก็ไปรักษาไปหาหมอ
ไปหาหมออีกทีไปส่งโรงพยาบาลอีกทีนึง
ไปหาหมอหมอว่าไงบ้างครับไปถึง
หมอก็บอกว่าคุณลุงกลับเถอะค่ะ คุณลุงกลับเถอะค่ะเขาเป็นคุณหมอผู้ชายใช่ไหมคะ ผมไม่มีปัญญารักษาคุณลุงแล้ว
อันนี้หมายถึงโรงพยาบาลที่
คุณหมอพูด
อือหือ
คือไปรักษาครั้งสุดท้ายตอนนั้นนะคะ ก็
คือเรียกว่าคุณหมอ
อ๋อ อาการเป็นยังไงฮะถึงคุณหมอก็ถึงพูดขนาดนั้นแล้วมีลักษณะผิวพรรณหรืออะไรที่ออกมา
ผิวพรรณแกเนี่ยจะคล้ำหมดอ่ะ
คำกว่านี้อีกแล้วฮะ
คือ ต้องวันนี้ค่ะ
คำกว่านี้นะครับ
ครับ
อืม
<laughs> แล้วก็พุงแกก็ป่อง
ครับ
อืมเหมือนบวม
แล้วเท้าเธอนี่บวมค่ะ
อืม
ครับ
ก็ขาอะไรเงี้ย
อืมครับ
แล้วก็แผลตรงหน้าค่ะ
ครับ
หน้าเนี่ยจะเป็นรอยอยู่
ค่ะ อ๋อมีแผลด้วย
อ๋อ
มันจะผุพองขึ้นมาค่ะ
ครับผม
ขึ้นมาเองเลยเหมือนเป็นแพ้อะไรก็ไม่รู้
ลักษณะนั้นเป็นแผลลักษณะแต่ว่าคงไม่ใช่เพราะปากแกก็เปื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้เรียกว่าอาการรุนแรงจริงๆนะคะ
ปากแกจะเปื่อยนี่จะเป็นรอยอยู่
อืมเป็นรอยอยู่
อืม
มัน
เลย
มันร้อนข้างในใช่ไหมคะ
ร้อนนะคะมันร้อนข้างในอะค่ะ
แล้วคุณหมอก็บอกว่าโอ้อันนี้กลับไปเถอะ
ก็คุณหมอบอกว่ามันก็ไม่มียาแล้วค่ะ
คงจะรักษาไม่ได้แล้ว อ๋อ
ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
แต่คุณหมอไม่บอกนะคะว่าจะขั้นแค่ไหน
อ๋อครับ
อืมนะคะ
<laughs> จะอยู่ในระดับไหนก็ไม่บอกเพียงแต่ว่าไม่มียารักษาแล้วคุณลุงอย่างเงี้ย
ค่ะนะคะมาถึงตรงนี้นี่เรียกว่าเราก็แทบจะสิ้นหวังเหมือนกันเนาะว่าไม่คุณหมอบอกเลยว่าไม่มียาที่จะให้รักษาแล้วใช่ไหมคะ
Ze-Oil น้ำมันสกัดเย็นที่มีส่วนประกอบจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม้อน และน้ำมันรำข้าว จากปกติขวดละ 960 บาท พิเศษสุดซื้อ 2 ขวดแถมอีก 1 ขวดทันที สั่งซื้อที่เบอร์ 02-891-5444 082-444-2211 จัดจำหน่ายโดยคลินิกไทยไบโอการแพทย์แผนไทย สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0836442211 หรืออีเมล thaibioclinic@hotmail.com
แต่ทีนี้ก็ยังพอที่จะมีแนวทางในการที่จะรักษา เพราะว่าทุกวันนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะว่าคุณลุงโชคเองคุณพี่โชคเองเนี่ย
ครับผมแข็งแรง
แข็งแรงและดูสุขภาพดีด้วยนะคะ มีเคล็ดลับหรือว่ามีทางออกเกี่ยวกับเรื่องของโรคตับแข็งนี่ยังไงอะคะ
พอไปทำก่อสร้างที่คลินิก
รับเหมาอ๋อเป็นรับเหมาที่คลินิกนะครับ
รับเหมาตรงนี้ คลินิกของไบโอคลินิกใช่ไหมคะ
อ๋อไทยไบโอคลินิกแพทย์แผนไทยครับผม
แล้วทีนี้ก็ มียา ที่แม่บ้านน้องเขาให้ทานนะคะ
ก็คือตอนที่พี่โชคทรุดนะครับทางที่คลินิกก็รีบอุ้มขึ้นมาแล้วก็จัดยาช่วยบรรเทาก่อนนะครับ
อืม ค่ะ อืมนะ
ก็ตอนที่ว่าไม่มีแรงไม่มีอะไรใช่ไหมคะก็เอายาให้ทานสักประมาณสัก10 กว่า 20 นาทีอะค่ะ
ค่ะ
จากที่ว่าไม่มีแรงจะยกมืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือไม่มีเรี่ยวแรงแล้วเงี้ย
ครับ
ก็ค่อยๆดีขึ้น
อืม
ค่อยๆดีขึ้นก็ลุกนั่งได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
เริ่ม ลุกขึ้นได้นั่งได้นะฮะ
ค่ะมีแรงมีเรี่ยวมีแรงขึ้น
มีเรี่ยวมีแรงขึ้น
จากที่นั่งหอบแบบหายใจไม่ทั่วท้องอะไรนะคะ
นะคะ ความหวังเราเริ่มมาละ
อืมหาย
ก็ดีขึ้น
ค่ะก่อนอื่นตอนนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่ชมรายการของเราอยู่คงอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคตับนะคะ
เป็นยังไง
เกิดขึ้นได้ยังไงใครมีความเสี่ยง
ครับ
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้หรือเปล่าคะพี่รุธคะ
อ๋อทุกคนมีความเสี่ยงหมด
ทุกคนเลยนะคะ
แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆอวัยวะทั้งร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ
ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเรานะฮะใหญ่ที่สุดมีความสำคัญใหญ่ที่สุดเลย
มีความสำคัญใหญ่ด้วย
ครับผม
อืม
นะครับสำคัญมากกว่าหัวใจอีก
โอ้โห
ที่เราเข้าใจว่าหัวใจสำคัญที่สุดไม่ใช่ตับ
ครับ
ค่ะ
สำคัญที่สุด
เพราะอะไรคะ
ตับมันเปรียบเหมือนโรงงาน
อืม
มันผลิตเอนไซม์ในร่างกายเรา500กว่าชนิด ทุกอย่างของเสียทุกอย่างต้องผ่าน ตับทั้งหมด
โอ้โห
เพราะฉะนั้นการดูแลตับเป็นเรื่องสำคัญมาก
ตับแข็ง
ครับ
หมายความว่าไงคะพี่รุธจะส่งให้เกิด
เนี่ย
เป็นยังไง
อาการอะไรบ้าง
ตับเนี่ยมันมี2ภูอย่างพี่ของพี่โชคนี่เสียไปภูหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับมันแข็งไปภูหนึ่ง มันก็จะมีอาการ เอนไซม์มันเกี่ยวเรื่องการผลิตเอนไซม์
ค่ะ
ครับ
ของเสียมันออกไม่ได้ออกไม่ได้มันก็ตีขึ้นข้างบนก็อาเจียนออกมา
อ๋อ
แล้วมันร้อนจัดนะฮะมันไม่สามารถไปไหนได้มันก็พยายามจะหาที่ระบายออกให้ได้
ค่ะ อืม
นะครับตับแข็งเนี่ยมันก็แสดงอาการคือหนึ่งไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
ค่ะ
ตาเหลืองตับมันเกี่ยวกับตา
ครับ ครับผม
มันเกี่ยวเรื่องวิตามิน A วิตามิน D
ครับ
ค่ะ
นะครับตับแล้วมันก็ตามันเหลืองตัวก็เหลือง
ค่ะ
เพราะเลือดมันเกี่ยวกับเลือดทั้งหมดเห็นไหมฮะ
เลือดเป็นพิษเลยใช่ไหมครับ
มันต้องเป็นพิษแน่นอนเพราะว่าตับเนี่ยมันเป็นตัวผลิตแต่ตัวน้ำดี
ครับ
น้ำดีที่ตับผลิตออกมามันต้องมาที่ถุงน้ำดี
ครับ
ถุงน้ำดีเนี่ยเป็นหัวใจในการที่คายออกไปที่ลำไส้เล็กในการย่อยไขมัน
อืม
ในเมื่อตับมันทำงานไม่ดีเนี่ยน้ำดีต่างๆพวกนี้มันทำงานเสียหมด
ค่ะ
มันก็ทำให้ร่างกายรับพิษกลับไปตลอดเวลาในกระแสเลือดเราทำให้ตัวเราเหลืองหมด
ค่ะ
ตาเราเหลืองปัญหา
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วก็ถึงขั้นเมื่อกี้ที่พี่โชคบอกนะปากเปื่อยเป็นแผลหน้าก็เป็นผื่น
ปากเปื่อย ปากเปื่อยเลยฮะ พุพอง
Ze-Oil น้ำมันสกัดเย็นที่มีส่วนประกอบจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม้อน และน้ำมันรำข้าว จากปกติขวดละ 960 บาท พิเศษสุดซื้อ 2 ขวดแถมอีก 1 ขวดทันที สั่งซื้อที่เบอร์ 02-891-5444 082-444-2211 จัดจำหน่ายโดยคลินิกไทยไบโอการแพทย์แผนไทย สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 083-644-2211 หรืออีเมล thaibioclinic@hotmail.com
เอาละค่ะทีนี้กลับมาที่ทางพี่โชคกับพี่ละม่อมนะเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้นะคะเพราะว่าตอนที่ทรุดหนักมากๆเนี่ย
ครับ อืม
ไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า say goodbye เลย
ทำใจเลย
เคสนี้ต้องทำใจต้องกลับไปรักษาตัวที่บ้านอย่างเดียวแล้วล่ะนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีทางออกก็คือเป็นแพทย์ทางเลือกนะคะ
นะครับ ได้ไปทำงานที่แพทย์องค์รวมนะฮะที่คลินิกไทยไบโอนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะที่นั่นนี่คือเขาให้วิธีการรักษายังไงบ้างคะพี่ละม่อมคะ
ก็ทางคลินิกไบโอคลินิกนะคะ
ครับ
ก็ขอผลตรวจเลือดค่ะของผลตรวจเลือดผลตับอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผม อืม
ค่ะ
ที่เคยไปตรวจมา
ครับ
ก็ขอไปก็เอาไปให้ดูค่ะ แล้วก็เริ่มต้นการรักษาก็คือให้ดีท็อกให้ยามาสมุนไพรมาทานนะคะ
ครับผม
ทีนี้หมอทางไบโอคลินิกก็บอกว่าให้ลดยาแผนปัจจุบันก็ให้กิน ตัวสารสกัดเย็นนี่อย่างเดียว ก็เอากลับไปทานที่บ้านเหมือนเดิม ก็ อาการที่นอนไม่หลับเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่มีค่ะนอนหลับได้สบายเลยค่ะเหงื่อก็ไม่ออก
โดยส่วนตัวแล้วพอเราได้รับวิธีการรักษาแบบองค์รวมแบบนี้แล้วส่วนตัวพี่โชครู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าตัวยาเขาใส่อะไรบ้างแต่ว่าที่เอามากินนะ
ค่ะ
ครับผม
เห็นมัน รักษาได้ผมบอกว่าตัวมันจะดีขึ้น
อา
เรี่ยวแรงก็มีขึ้น
ครับผม
ค่ะ
นะ ความคิดผมว่า น่าจะดีขึ้นนะยาเนี้ย
ค่ะ
อืม
ก็ทานมาเรื่อยๆเลย
ดีขึ้นยังไงรู้ไหมครับ
ครับ
อา
ตอนนี้ค่าเลือดต่างๆรู้ไหมครับ ตอนเป็นโรคตับแข็งค่า AST พุ่งขึ้นถึง 162 โดยปกติแล้วไม่เกิน 40 นะครับค่า
โอ้โฮเป็นหลักร้อยเลย ไม่ควรเกิน 40 อื้อฮือ
ALT พุ่งขึ้นถึง 123 โดยปกติก็ไม่เกิน
ค่ะ
40 เหมือนกัน
โอ้โฮนะคะนี่ก็คือเป็นผลตรวจเลือด
โอ้โห นะครับ ของตับนะครับ
ของคุณโชคนะคะ
แล้ว ปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ค่าทั้งสองตัว AST เหลือ 49 นะครับค่า
โอ้โฮ ลดลงมาจากหลักร้อยนะคะ
จากหลัก 162 ฮะนะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็ ALT เหลือ 23 โอ้โห
อืมนะคะก็เรียกว่าทำให้วันนี้เนี่ยสุขภาพของพี่โชคดีแบบนี้แข็งแรงแบบนี้เลยนะคะทีนี้ต้องมาถามทางพี่รุธบ้างนะว่าเจ้าค่าที่ว่านี้สองค่านี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรบ้างตัวเลข
นั่งขึม พี่รุดครับผม ครับ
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 ที่มากกับตัวเลขที่ควรจะเป็นควรจะเท่านี้เนี่ยมันหมายถึงอะไร
น้อยอ่าฮะครับผม
โดยปกติเนี่ยเขาจะให้ค่าตับให้
บ้าง
ครับ
ยิ่งต่ำยิ่งดีต่ำกว่า 40 มายิ่งดีใหญ่นะครับค่าตับก็มี2ตัว
อืม ค่ะ
AST ก็คือ SGOT นะฮะ
ค่ะ
ALT ก็ SGPT นะครับ SGOT เนี่ยมันบ่งบอกถึงเซลล์กล้ามเนื้อเป็นเอนไซม์นะครับถ้าเขาตรวจเนี่ยในเลือดเป็นเอนไซม์จากตับบางส่วนและเอนไซม์จากกล้ามเนื้อหัวใจ
อืม
ครับ
นี่คือตัว SGOT
ครับ
AST
AST
นะครับถ้า ALT หรือ SGPT เนี่ย
ค่ะ
เป็นการตรวจเกี่ยวเรื่องตับโดยตรง
อืม
ของพี่โชคเมื่อกี้100 กว่าเหลืออยู่20 กว่า
123
เหลือ 20 กว่านะครับ
เหลือ 23
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่ยังเกินค่าคือเกิน40ขึ้นมาคือ 49จากเดิม
ครับ จากเดิม162ครับ
ลงมาที่19 แสดงว่าของพี่โชคยังมีการอักเสบในกล้ามเนื้ออยู่บ้าง
โอ้
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
ต้องควบคุมเกี่ยวเรื่องอาหารที่ว่าตับเนี่ยทุกอย่างตับมันเป็นถัง
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับเรื่องเอนไซม์
ครับ
ค่ะ
500 กว่าชนิด การที่จะทำให้ตับมันทำงานได้ดีขึ้นหนึ่งเนี่ย หยุดของที่จะปิ้งทอดย่าง
อืมโอ้โฮทุกวันนี้เลี่ยงยากมาก
และผัดไฟแรงสูงก็ไม่ได้
อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันจะทำให้อนุมูลอิสระที่เกิดจากไฟเนี่ยไปทำให้มีปัญหากับตับ
ค่ะ อืม
นะครับของพี่โชต้องพยายามกินพวกผักผลไม้
ค่ะ
นะครับที่
อะไรบ้าง
พวกผักผลไม้พวกของสดนะครับผักผลไม้สดๆนะครับ
อืม ค่ะ
และเลี่ยงเนื้อสัตว์นะครับเลี่ยงเนื้อสัตว์เลยนะฮะเพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้ตับนี่ทำงานหนักในการที่จะไล่
ค่ะ
ไอตัวยูเรียเนี่ยทิ้งไปนะครับ
อืม อืม
ที่ว่า ที่พี่โชคทาน พวกอาหารเสริม
ค่ะ
นะครับทานสมุนไพรนะครับ
ทานสมุนไพรที่ว่าช่วยได้ด้วยเหรอคะพี่รุธคะ
ช่วยได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าตัวน้ำมันสกัดเย็นทั้ง4ตัวเนี่ยมันก็มี
อ๋อ
น้ำมันมะพร้าวน้ำมันกระเทียมน้ำมันงาขี้ม้อนน้ำมันรำข้าวนะครับกรดไขมันสายกลางเนี่ยมันจะไปให้พลังงานกับตับทันที
มีมะลิ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะไปเผาไขมันตัวไม่ดีทิ้งไป
อืม
นะครับ ส่วนตัว กระเทียมก็เป็นตัวไล่สารอนุมูลอิสระในหลอดเลือดเรานะครับ
ค่ะ
ไอตัวงาขี้ม้อนมีโอเมก้า 3 สูง
ค่ะ
60% มากกว่าน้ำมันปลาซึ่งมีแค่ 30%
อืม
นะครับโอเมก้า 3 มันเป็นกรดไขมันจำเป็นในการที่จะไปไล่กรดไขมันตัวไม่ดีออกไปด้วยนะฮะ ไอตัว น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันจมูกข้าวตัวนี้มีวิตามินอ e สมบูรณ์แบบมันก็ช่วยได้ที่ว่าการเอามารวมกันเนี่ยพอดีเนี่ยผมค้นคว้าเรื่องนี้กับพันเอกนายแพทย์ดร.ดำรงเชี่ยวศิลป์
ค่ะ ค่ะ
มาระยะเวลา3 ปีกว่า
ครับผม
อืม
เกี่ยวกับไอตัวน้ำมันสกัดเย็นตัวนี้ถ้าเราเอากรดไขมันสายกลางมาบวกกับไอกระเทียม
ครับ
ค่ะ
นะครับมันจะเกิดสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่า alpha lipoic
ครับ
alpha lipoic คือเขาเรียกว่า super antioxidant
โอ้โหค่ะ
super เลยนะครับหรือ
ค่ะ
universal
ค่ะ
antioxidant ครอบจักรวาลเลย
อ๋อ
นะครับมันปิดสวิตช์ความชราปิดสวิตช์มะเร็งนะครับแล้วมันแก้4โรคหลักๆนะฮะ โรคเส้นเลือดแตกในสมองโรคต้อกระจก
ครับ
ค่ะ
โรคหัวใจ
ครับ
โรคตับฮะ
อ๋อ
อืม
มันเลยตรงกับพี่เขาโดยตรงเลยเพราะตับเนี่ยมันช่วยเผาและก็ช่วยกำจัดสารพิษออกไปจากร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยมันไปกระตุ้น การทำงานของวิตามินซี
อืม
วิตามินอีกลูตาไทโอนโคเอนไซม์คิวเทนโคเอนไซม์คิวเทนมันอยู่ในตับ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ยาหรือสารเคมีที่เรากินเข้าไปหรือแอลกอฮอล์ไปทำลายมันทั้งหมดเลย
อืม
ไอ้ตัวเนี้ย alpha lipoic เนี่ยจะไปปลุกชีพพวกเนี้ยเวลาไปอยู่ในร่างกายเนี่ยเวลาสารต้านอนุมูลพวกเนี้ยสู้กับอนุมูลอิสระและตาย
ครับ
ค่ะ
มันก็จะไปปลุกให้มันตื่นขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
การที่มันกลับมาทำงานได้เนี่ยก็เท่าว่ามันช่วยกำจัดสารพิษได้
อืม
ค่ะ
นะครับ
วันนี้พี่โชคก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าสมุนไพรที่ทานเข้าไปนะคะมีสรรพคุณยังไงบ้างมีสารอาหารจากธรรมชาติอะไรบ้างนะคะจริงๆต้องบอกว่าแหมพี่โชคนี่ป่วยตั้งแต่อายุ49
ถึง 55
ปัจจุบันนี้อายุ55นะคะ6ปีที่หาทางในการรักษามาจนมาเจอเคล็ดลับดีๆโชคดีมากๆนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้ทานไม่ได้ดื่มเหล้าแล้วนะคะ
6 ปี ถือว่าโชคดีนะฮะโชคดีมาก
ไม่ได้ดื่ม
และได้กลับไปเจอเพื่อนๆที่เคยเป็นก๊วนเดียวกันบ้างไหมคะ
ก็ไม่รู้จะไปหายังไง
ๆทำไมอะครับ
ก็ ตายไปหมดแล้ว
คือ
ตายปีละคนปีละคนนะ
โอ
ปีนี้ตาย
้
สอง
ตายจากโรคอะไรพี่
ตายจากโรคอะไรคะ
ตับแข็งนี่แหละครับ
โอ
อ๋อตับ้แข็ง
โอ้โห
นี่เลยครับฝากไว้เลยนะฮะ
ชวนมากิ
นะครับต้องหยุดแล้วนะครับผม
พี่ละม่อมล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างพอพี่โชคสุขภาพดีแบบนี้การงานการทำอาชีพการหารายได้ของเราก็มีความสุขขึ้นไหมคะไม่พะวง
ก็เต็มร้อยขึ้น
อืม
ค่ะ
พี่ละม่อมนี่เราได้โชคดีอะเหมือนได้แต่งงานใหม่เลยนะ เพราะว่าแต่งงานครั้งแรกดื่มเหล้าแต่งครั้งนี้เลิกเหล้าแล้ว
อืม อ๋อ
เลิกละ
นะคะ
ไม่เลิกไม่ได้ค่ะต้องเลิกค่ะ
เรียกว่าเหมือนได้แฟนคนใหม่เลยเนาะ
ค่ะ
ได้แฟนใหม่เลยใช
<laughs> ได้แฟนใหม่เลย
่ใช่
ครอบครัวก็มีความสุขขึ้นนะคะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้นะคะให้พี่รุธฝากไปถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ
ครับ
สารเคมีเนี่ยที่เราทานอยู่ทุกวันเนี่ยสารปรุงแต่งจากอาหารที่มีอยู่ในอาหารนะครับไม่ว่าความเค็มไม่ว่าหวานจัดนะครับ ไม่ว่าเกี่ยวกับวัตถุปรุงแต่งกลิ่นรสนะครับแล้วก็สารกันบูดพวกนี้เป็นตัวการทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นพวกถั่วที่เป็นพวกธัญพืชที่มีสารอัลฟาท็อกซินพริกป่นนี่ก็มีเยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อเหรอคะ เราเคยทานก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่หมดเลยนะคะทั้งพริกป่นทั้งถั่ว
เนี่ยเราไม่เห็นกัน
อือหือ
นะครับ
เขาเก็บกันยังไงเราไม่รู้ไงฮะ
ถูกฮะแล้วก็เกี่ยวกับยา
ค่ะ
อืม
แล้วก็เบเกอรี่ถ้าไขมันไม่ดีถูกไหมครับแอลกอฮอล์บุหรี่
ครับ อืมครับผม
นะครับทุกอย่างเลยที่มันเกี่ยวข้องแล้ว ปัจจุบันเนี่ยคนเป็นมะเร็งตับเนี่ยมะเร็งตับเนี่ยมะเร็งที่รักษายากที่สุดนะครับมะเร็งตับอ่อนมะเร็งตับ
อืม
ครับ
คนเป็นแล้ว รอดยาก
ค่ะ
ผมใช้คำว่ารอดยากเพราะว่าตับนี่ผมบอกแล้วมันเป็นหัวใจ
โอ้ ค่ะ
ของร่างกายเลยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูแลกันให้ดีฮะ
อืม ค่ะส่วนของการที่จะต้องรับประทานสมุนไพรอย่างที่เราได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
อืม ครับ
ครับ
จำเป็นว่าต้องทานเฉพาะคนที่ป่วยไหมคะหรือว่าคนที่อย่างเกมฟังดูแล้วเนี่ยอาหารที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันดู
อืม
ครับ
น่ากลัวไปหมดเลย
ใช่
ถูกครับ
นะคะทานอยู่ทุกวันเนี่ยไม่รู้มีอะไรเข้าไปในร่างกายบ้าง จำเป็นต้องทานลักษณะของอาหารเสริมแบบนี้ด้วยไหมคะ
โอ้จำเป็นเลยผมใช้ว่าจริงๆแล้วคนไทยต้องทานอาหารเสริมตัวนี้เลยเพราะว่ามันช่วยเกี่ยวเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
และเราก็ต้องประกอบเกี่ยวกับเอาอาหารที่เป็นธรรมชาติเข้าไป
ครับ
หลักก็คือ1หยุดทานของที่มีพิษเข้าไป
อืม
ครับ
ขจัดพิษออก
ค่ะ
ครับ
ขจัดพิษออกแล้วก็ทานสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปเห็นไหมฮะ
อืม
มันก็เป็นอะไรที่มันสมบูรณ์แบบทั้งหมดเลย
โอ้โห
นะครับ
นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่รายการของเรามีมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นั่นเองนะคะซึ่งเรื่องราวของโรคตับแข็งเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะคะใครที่ใช้ชีวิตมาเรียกว่าเต็มที่แบบนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะเจอเรื่องของปัญหาโรคภัยเหล่านี้เข้ามาถามหาได้เหมือนกัน
ครับ ปาร์ตี้ปาร์ตี้นะฮะ ครับ ต้องครับผม
นะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านมากๆเลยนะคะพี่ละม่อมพี่โชควันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีครับน้องพี่รุธครับ
ที่แชร์ประสบการณ์ขอบพระคุณพี่รุธที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ข้อแนะนำดีๆไว้เตือนภัยสุขภาพให้กับคุณผู้ชมหลายๆ
สวัสดีครับ
ครับ
ท่านแล้วก็เราสองคนด้วยนะคะ
ดีครับ เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะกับเรื่องราวสุขภาพนะคะวันนี้เราทั้ง5คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ